แม่งซื้อเขียวอีอะ ไอ้เหี้ยแล้วรถคู่ชีวิตกูอะเหมือนพระก็เป็นพระคู่ชีวิตอะแบบแบบมันเป็นของเราอะเรารักอะรถแบบสร้างชื่ออะพูดแล้วแบบน้ำตาจะไหลไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอามาแค่รถนะมึงมาดูนี่ โอ้โห มึงเอามาขนาดนี้มึงกลับมาเปิดร้านเลยมั้ง
เดี๋ยวกูจะรถมึงลงคลองไอ้ควายแม่งอย่างเหี้ยเลยนะไอ้เหี้ยเฟรมอะกากมากเลยนะไอ้เหี้ย
ซื้อมาสามหมื่นครับฮัลโหลอยู่ไหนนี่
เปล่าครับคันนี้รถกูคันนี้รถกูครับ
อ้าวเฮ้ยแล้วมึงเอารถกูไปลงคลองทำไมล่ะ มึงกับกูไปตัวโตมึงกับกูไปไหนไอ้เหี้ยฮะฟันเหลืองมึงเคยแปรงฟันบ้างไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยงอกไอ้ควาย
สวัสดีครับคนดูจากทางบ้านก็ผมไปเชียงใหม่มาอาทิตย์หนึ่งนะครับเอารถไปทำโช้คมาที่ร้านเทคนิคใช่ปะแล้วก็ไปขี่ที่แม่แตงมาทีเนี้ยขากลับบ้านเนี่ยผมก็เลยมารู้ว่าไอ้เหี้ยเฟรมนะมันแอบซื้อรถที่พี่เกดนะซื้อไว้นานแล้วแล้วมันรอพี่ไม่อยู่บ้านแล้วมันก็เอารถกลับไปแล้วแม่งซื้อเขียวอีอะ ไอ้เหี้ยแล้วรถคู่ชีวิตกูอะเหมือนพระก็เป็นพระคู่ชีวิตอะแบบแบบมันเป็นของเราอะเรารักอะรถแบบสร้างชื่ออะพูดแล้วแบบน้ำตาจะไหลเหี้ยโมโหจัดแล้วแม่งมาลงคลิปมึงดูครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยรีวิวรถคันใหม่เขียวอีของพี่สจ เฮ้ยเหี้ยนี่ทำอะไร
ให้กดบวกหนึ่งถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนชุดสีหรือว่าเปลี่ยนลายกดบวกสองเดี๋ยวผมโทรหาพี่ฟิวเลย
ดูดิ ดูมันครับ ดูมันครับ ดู ดูตีลังกาใส่ควายเนี่ยดูดูครับ
ก็ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคน
ดูดูดู
ทุกท่านนะครับ
ดูไม่ได้เตรียมนะครับเพราะว่าไอ้เกดเอาเงินไปใช้แล้วนะผมแบบเซ็งจัดอ่ะ
นี่
เหี้ย
ต้องบอกเลยว่าครับเนี่ยเกตตี้เขาขายที่
แม่งซื้อรถกูไปเอาแล้วคุยกันสองคนคือตอนนั้นอ่ะพี่อ่ะมีปัญหากับพี่เกดเรื่องของไอ้นี่ครับเรื่องของค่าเทอมลูกใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมก็ขายของทำ YouTube ขายนู่นขายนี่รายได้มันก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนแต่ก่อนที่ผมจะมาใช้เงินอู้ฟู่อู้ฟ่านะอันนี้ผมพูดตรงนะเรามันเป็นคนชัดเจนนะครับพอเราไม่ได้เงินอู้ฟู่อู้ฟ่าเราก็ต้องประหยัดทีเนี้ยไอ้เกดมันเอาเขียวอีพี่ไปขายในราคาสามหมื่นแล้วมันอ้างว่าไอ้เงินสามหมื่นเนี้ยมันจะไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกพี่แบบหัวร้อนจัดเลย พี่แบบรับไม่ได้จัดเลยพอกลับมาพี่จะพาไปเอารถคืนนะครับดูแล้วเดี๋ยวดูครับมันเอารถพี่ไปขี่ด้วยนะมันขี่ด้วยเดี๋ยวพี่ให้ดูครับนี่เนี่ยดูตอนมันติดเครื่อง ดูดูมันทำหน้าครับคนดูครับเฮ้ยจอดกันดิกูจริงจังว่ะกูจอดกันดิไอ้เหี้ยโมโหว่ะมึงจอดเลยมึงจอดเลยเนี่ยเอาดูดูดูมันออกตัว ดูมัน ดูมัน อะไรเนี่ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
อะไรของมึงเนี่ย
สัญญาณไม่มี ตื่นรถไปหน่อย
อะไรเนี่ยอ่าเร่งรอบเร่งรอบ โอ้ยควาย ออกตัวเกียร์สอง เผลอๆเกียร์สามด้วยไอ้เหี้ยเนี่ยดู ไอ้เหี้ยกูมึงมึงกลับไปขี่เวฟเดิมๆไหมแบบเวฟบ้านๆอ่ะไปไปดิมึงบุกไปบ้านมันดิเนี่ยผมมากับไอ้อ้วนแล้วก็ไอ้ฮาร์ดนะครับผมบอกเลยว่าไอ้สัตว์วันนี้แม่งโดนกูแน่ไอ้เหี้ยกูซัดแม่งแน่ผมบอกเลยนะรักกันขนาดไหนก็ไม่ควรเอาของรักของกันไปแบบนี้ครับเออถ้าบอกพี่ผมยืมไปถ่ายคอนเทนต์หน่อยนะผมไปทำคลิปผมไปรีวิวไปขี่หน่อยนะเออกูจะไม่โกรธเลยแม่งมาซื้อสามหมื่น เขียวอีนะครับปั๊มหน้านะครับข้างล่างนะครับเอาไม่ต้องข้างบนเนี่ยเป็นโลโก้แดงนะครับแต่ที่ในคลิปมันบอกว่าอะไรนะเป็นโลโก้ขาวอ่ะหรือว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวกูทุบหน้าให้โลโก้แดงนะครับเบิก สองหมื่น นะครับข้างล่างนะครับเต่าทองนะครับเต่าทองปีที่พี่ซื้อนะครับราคาตอนนี้มันไม่ใช่เต่าเทานะถ้าเต่าเทาปีใหม่ไม่นับนะกากต้องเต่าทองปีเก่าเต่าทองขนองศึกราคาตอนนี้ซื้อกัน หกเจ็ดหมื่น มึงขายสามหมื่นนี่แค่ปั๊มกูก็แพงกว่าแล้วแล้วเครื่องยนต์ billet ทั้งตัวหัวดอช full option ห้าเกียร์โซนิก ดีนะกูยังไม่ได้ใส่หกเกียร์เข้าไปอะ ถ้ากูใส่หกเกียร์รู้เรื่องเลยหลายๆคนก็จะแบบโอ้โหกูไม่รู้จะพูดคำไหนวะไอ้เหี้ยตัดภาพไปบ้านแม่งเลยดีกว่าไปอัดแม่งเลยที่บ้านเลยดีกว่าไอ้สัตว์โมโหว่ะไปเร็วๆดิขี่รถไอ้เหี้ยเร็ว โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงซอยบ้านไอ้เฟรมแล้วเดี๋ยวหันไปดูดิ ไอ้ฮาร์ดเลยเฟสสามไม่เลี้ยวขวาเลยนะ อ๋อมันเอารถกระบะมันมาแล้วฮ่าฮ่า
กูแค้นไอ้เหี้ย
เอาเลย เฮ้ย เอาคนดูครับพาลง เฟรม เฟรม
อ๋อไม่ติด
อ้าวเฟรมไปไหนอ่ะ
เป็นไม่อยู่
ไปข้างนอกเหรอ
ใช่แล้ว
ว่าจะเอามาเอานี่รถไปทำคอนเทนต์
เป็นมันไปตามควานหาซื้อนมให้ลูก
ใช่เหรอแม่สวัสดีครับนี่ครับเนี่ยมาดูหลานครับพอดีคุยกันไว้ว่าจะเอารถไปทำคอนเทนต์ไงมันเอามาก็เลยจะเอาไปทำคอนเทนต์เฉยๆ
ได้
เออแบบนี่สวัสดีค่ะได้ยังคะสวัสดีค่ะ
ไม่ตื่น
ขอกุญแจรถหน่อยรถยนต์อ่ะเอารถมันไปด้วยไง
รถยืมไปด้วยเหรอ
ใช่ยืมยืมมันเดี๋ยวฮะก็ต้องไปหาแฟนมันต่อจริงยืมนิดเดียวเอง เพไม่อยู่บ้านนะคุณดู เดี๋ยวมาคืนให้ประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วพี่จะขึ้นยังไงอ่ะรถมันสูงนะ
นี่เดี๋ยวให้เด็กๆไปช่วยถือนี่ครับคนดูอันนี้ก็จะเป็นเขียวอีนะครับของพี่เฟรมนะครับอันนี้พี่เฟรมซื้อต่อพี่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาไปทำคอนเทนต์นะครับก็ขออนุญาตพี่แพรเรียบร้อยแล้วครับ
ลองสตาร์ทรถดิหนูเห็นในเฟรมมาสตาร์ทอ่ะแล้วมันไม่ติด
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยขโมยอะไรเรามาด้วยเดี๋ยวเรื่องรถค่อยว่ากันมึงเอาออกไปก่อนที่รถ เดี๋ยวจะให้ดูพี่ไม่ได้เอามาแค่รถนะมึงมาดูนี่
โอ้โห มึงเอามาขนาดนี้มึงกลับมาเปิดร้านเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเพมมีทุกอย่างเลยรีเทนเนอร์สปริงวาล cam ร้อยสิบไอสองวาล์วปั๊มติ๊กมี cam ทุกรุ่นนี่ร้อยยี่สิบห้าสองวาล์วโอ้โหสี่วาล์วนี่ปั๊มน้ำมันเครื่องแผ่นคลัตช์ one micron ทุกอย่างโอ้โหมึงเอาทุกรุ่นน้ำยา เอส เจ เฮ้ย เฮ้ย ขอพระทำรถไอ้เหี้ยนี่ยังหนัก
เอามาครบเลยนะแพรนะโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ก่อนเดี๋ยวถ้ามันกลับมาแล้วเดี๋ยวพี่กลับมาเดี๋ยวมาเจรจากับมันโอเคไอ้เหี้ยเฟรมครับคุณ
โทรคุยกับมันแล้วใช่ไหม
โทรแล้วบอกแล้วนี่ครับเป็นไงครับประตูบ้านเปิดรอต้อนรับอย่างดีเจนี่ปิดให้ด้วยเจมาลูกออกแล้วปิดประตูก่อนนะ โอเค มัดรถเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะเอารถของไอ้เหี้ยเฟรมไปขี่ให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปมันอ่ะมันขี่แบบออกตัวเกียร์สองแล้วมันแบบว่าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะขี่ให้ดูว่าการออกตัวที่แท้ true เนี่ยมันจะต้องเข้าเกียร์ให้ถูกต้องใครออกตัวเกียร์สองวะ มึงเหมือนจะ full gas ขึ้นเขาอะบ้าเปล่านี่ไงครับ นี่พี่แพรยืนมองนี่ทำคอนเทนต์จริง
พี่อาร์ตต้องมัดเฉียงเฉียงว่ะ
ทำคอนเทนต์จริงยืนมอง กูจะเอารถมันไปลงคลองไอ้สัส นี่เป็นไง ล็อกโคเสียบกุญแจแป๊บนี่เป็นไง มัดรถแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับมาดูตอนนี้เราก็กำลังถอยรถออกจากบ้านในเฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เอารถแม่งไปลงคลองท้ายสัตว์ให้รถสไลด์มาดึงละไอ้เหี้ย เอาให้แบบรถรถสไลด์เลยปะเอาให้แบบรถสไลด์มาดึงอะเหี้ยโมโหอะ เนี่ยมึงต้องเจอกูบ้างแหละผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีใครขายได้หรอกครับในราคาสามหมื่นเวฟอะ และเป็นเวฟบังลมด้วย แข้ง billet ด้วย นะครับเอาง่ายๆเวฟทุกวันนี้แข้งไม่ billet เนี่ยเอาโง่ๆแค่จัดสภาพยังขายกันสี่ห้าหมื่นเลยไอ้ฟุก
ใช่พี่
ประมาณสี่ห้าหมื่นแต่ว่ามึงก็เดี๋ยวมึงต้องเคลียร์แผลกูนะมึงไปถ่ายคลิปให้มันนะกูได้ยินข่าวมันเรียกมึงไอ้ฟุกฟุกฟุก ไอ้สัตว์ฮะมึงรู้เห็นใช่ไหมมึงยังไง
เขาปิดปากผมพี่
ปิดปากมึงด้วยอะไรวะด้วยเงินเหรอวะเดี๋ยวกูไล่มึงออกทำไม่ดีถ้าเอางี้วันนี้มึงต้องเลือกฝ่ายแล้วว่ามึงกับกูเนี่ย มึงจะเลือกกูแล้วเลือกไอ้เฟรมนะ
ก็ต้องเลือกพี่ดิ
ถ้ามึงเลือกกูมึงต้องเอาคืนให้สะสมเข้าใจปะ
ใช่พี่
โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันที่นัดหมายเลยดีกว่ากูตั้งใจไว้แล้วไม่มีใครรู้นะว่าผมจะพาไปไหนอะ เนี่ยครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วจุดของน้ำเดซิ่งนะพาลงไปดู นี่ มึงเห็นไอ้นี้ไหม คลองเดี๋ยวกูจะรถมึงลงคลองไงไฟแม่งอย่างเหี้ยเลยนะเหี้ยเฟรมอ่ะกากมากเลยนะไอ้เหี้ยทำคลิปลงรถพี่นี่ครับ เดี๋ยวอี ถ้ามึงรักมากเดี๋ยวกูจะให้มึงรู้ว่ารถกูก็ลงคลองได้แล้วรถมึงก็ลงคลองได้เหี้ยเข้าใจปะเอาลงแม่งเลยปะล่ะเอาลงหน่อยปะเอาแบบไอ้เหี้ยเกมดึงง่ายๆนะฮะว่าลงตรงนี้ได้ปะ
ลงได้ไหมล่ะพี่
เนี่ยก็แบบทิ่มหน้าลงไปอ่ะแล้วให้เกมมาดึงอ่ะรถสไลด์อ่ะ
เอาดิ
กวนตีนอ่ะกูหมั่นแม่งเหมือนกันอ่ะ
เออ
มึงหมั่นไหมล่ะ
พี่
รับไหม
ลองลองลองรับ
รับดีไหมครับคนดู
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรนะกูอยู่แถวนี้แหละ รถกูครับรถกู
รถกูเลยครับรถกูซื้อมาสามหมื่นครับฮัลโหลมึงอยู่ไหนนี่
เปล่าครับคันนี้รถกูคันนี้รถกูครับ
อ้าวเฮ้ยแล้วมึงเอารถกูไปลงคลองทำไมล่ะ
ทำไมล่ะไอ้เหี้ยกูรถกูกูจะลงตรงไหนก็ได้ไง
ไม่รถกูเลยรถกูครับรถกูครับไอ้เไอสัตว์รำคาญมึงเนี่ยมึงนี่มันพูดมากจริงๆกับรถกูคันขาวเนี่ย เอาลงแม่งเลยปะ เอาปะเอาลงเลยปะเอาลงเลยปะ กูเชี่ยแม่งกูส้นตีนอ่ะกูไม่ชอบมันอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถกูมึงอยู่ไหนเนี่ยพี่แบงค์ชิบหายไอ้แก่มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่แถวนี้แหละอยู่ในใจอยู่ในใจมึงนี่แหละ
ไอ้อยู่ไหนเอารถกูคืนมา
กูซื้อไอ้แพรมาในราคาสองหมื่น
สองหมื่นอะไรใครขายครับใครขาย
ไอ้แพรขายกูเมื่อกี้ครับ
ชิบหายมึงอย่าพูดใกล้กล้องเหม็นปาก
เหม็นปากมึงไอ้เหี้ยฟันเหลืองเหลือเกินควายโง่จริงมึงไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยโดนเหี้ยแค่นั้นแหละ แม่งร้อนว่ะ มึงยังอยากมีเวลารถกระบะเหี้ยมึงยังอยากมีหรือเปล่ารถกระบะมึงยังอยากมีหรือเปล่า อะไร กูอยู่ไหนก็ได้เหี้ยมึงมึงก็ดูสิเอามึงก็ดูสิกูรถมึงลงคลองไปครึ่งคันไรไอ้ควายมึงก็ดูดิไอ้เหี้ย มึงลงคลองรถมึงลงคลองไปแล้วครึ่งคันแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเฟรมไอ้โง่ โทรมึงคุยกับมันเนี่ยมึงคุยกับมันเนี่ย
คุยไม่รู้เรื่อง
กูไม่อยากคุยมึงเอามึงลองคุยมึงลองคุยอ่ะลองให้เฮียฮาร์ดคุยดู
อ๋อ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ไม่ได้เอาไปก็ซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้วนู่นนู่น นู่น
อะไรมึงทำไม
นู่น
รถกูทำอะไรก็ได้
ซื้อแล้วจะทำอะไรก็ได้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมทำไม รถกูทั้งสองคันครับไอ้เหี้ยเฟรมไอ้โง่
โอเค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 แค่นี้แหละ
รถกูทั้งสองคัน
เออ
เดี๋ยวเราเอารถแม่งไปซ่อนคนดูแค่นั้นแหละจบ แม่งโทรไม่หยุด
ไม่ต้องรับแล้ว
ให้มันคุยกับล้อรถมันอะให้มันคุยกับล้อรถมันอะไอ้เหี้ยให้มันคุยกับล้อรถมันอะ โทรไม่หยุด
เฮ้ย เฮ้ยใครขอน้องกูรู้เฮ้ย เฮ้ยรถกูล่ะอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวเงียบอีก มึงเงียบเหี้ยอะไรเนี่ยฮัลโหล
กูถอดล้อมึงทิ้งไงควายไอ้เหี้ยมึงทำไมมึงกับกูไม่ตัวโตมึงกับกูไม่ไรไอ้เหี้ยฮะฟันเหลืองมึงเคยแปรงฟันบ้างไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยงอกไอ้ควาย กลับบ้านกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานแม่งจะต้องโทรมาอีกคุณเชื่อผมไหมเพราะว่าไอ้เหี้ยเฟรมมันเป็นคนไม่ยอมเดี๋ยวแม่งตามเรามาบ้านแน่แล้วเดี๋ยวจะได้เคลียร์กันทีเดียวเลยว่ามึงเอารถกูไปได้ยังไง เจอกันที่บ้าน
โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านแล้วนะครับนี่วันนี้เป็นวันต่อมาที่เรารถมันมาไว้นะครับนี่กุญแจมันอยู่นี่มันยังไม่กลับมานะนี่ดูนะล็อกรถ
มันใหม่นะ
ผมบอกเลยว่าไอ้เฮียเนี่ย มันต้องเจอผม มันต้องเจอคนอย่างกู รถอยู่นี่แต่กุญแจอยู่ไหนไม่รู้ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บนหลังคาไอ้สัตว์
ก็ตอนนี้นะครับนี่นะครับ เอส เจ ส่งของทุกวันนะ สักเฟรม ห้อยไว้อ่ะสูงมากไอ้เหี้ย เออนั่นแหละ ห้อยไว้อ่ะ มึงห้อยได้ปะน่ะ เออนั่นแหละได้ปะ ห้อยไว้นะ
ที่ไหนที่ยังจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครจ้าที่เรามาว่าเขาจะคนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาบ้าที่พี่ออกตัวและสาวสาวกีการที่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวิ่งรัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบทจีแต่ไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วก็ตายหาว่าอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แต่น้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งไม่ใช่ พี่ออกตัวมันโคตร